งามได้เท่า
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางคริสติน่าคาริยา สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ และในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคุณผู้หญิงก็ดี หรือคุณผู้ชาย อยากเหลือเกิน อยากจะดัดผมเหมือนดาราเหมือนซุปตาเขาบ้างแล้วล่ะก็ วันนี้มีคำตอบครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการดัดแบบ Hot Wave นะครับหรือ Spa Perm หรือ Air Wave เอ๊ะและทั้ง 3 อย่างเนี่ยมันต่างกันยังไง อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ครับ สัปดาห์นี้มีคำตอบ รวมไปถึงเทคนิคการ dip dye นะครับ การจุ่มย้อม จะจุ่มยังไงให้มันดู in trend ใส่สีอะไรให้ดูทันสมัย พักกันสักครู่ช่วงหน้าพบกันครับ
ความงาม
ต่อผมยาวได้สวยเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนสีเปลี่ยนทรงสวยได้ลอนดังใจ ทำไฮไลท์ได้หลากสีโดยปราศจากสารเคมีเปรี้ยวไม่ซ้ำใคร หรือแค่ต่อผมด้านหน้าก็เปลี่ยนสไตล์ได้ Extension Dome Thailand คือการต่อผมด้วยโมโนไฟเบอร์ไม่ใช่ผมมือสองเหมาะสำหรับบุรุษและสตรีที่มีผมสั้นและผมบาง แวะมาปรึกษาเราสิคะ
เพราะที่นี่เรามีฟาร์มผม
เปิดแล้วคอร์สสอนต่อเล็บแก้วและแบบ French Manicure เพียง 3 วันประกอบอาชีพได้ทันที สนใจติดต่อได้ที่ 02 513 9749 52
ความซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียร อดทน และอดกลั้น
ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้น
โดยเฉพาะอาชีพเสริมสวยจะประสบความสำเร็จในชีวิตเสริมสวยแน่นอนค่ะ
โรงเรียนเสริมสวยเกศเกล้า ศูนย์รวมนักออกแบบทรงผม
หน่อยต่อผมยาวมาเป็นเวลานานแล้วค่ะ แต่ผมยาวก็เปลี่ยนทรงแล้วก็เปลี่ยนสีได้ เลือกได้แม้แต่ขนาดของเส้นผม หน่อยจึงเลือกใหม่ทรงนี้ค่ะ Extension Dome Thailand คือการต่อผมด้วย Monofiber ไม่ใช่ผมมือสอง ผมยาวเร็วทันใจ เหมาะสำหรับบุรุษและสตรีที่มีผมสั้นและผมบาง แวะมาปรึกษาเราสิคะ เพราะที่นี่เรามีฟาร์มผม
สนับสนุนโดยอินเตอร์คิราอาหารผมอุดมด้วยโปรตีนจากพฤกษานานาชนิดผลิตเส้นผมให้แข็งแรงไม่หลุดร่วงเป็นเงางาม ต้อนรับกลับสู่ความรู้คู่แฟชั่นครับและตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผมครับสวัสดีครับอาจารย์แม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
อาจารย์แม่ครับสัปดาห์นี้ต้องขอความรู้แบบแน่นๆเลยเพราะว่าเป็นแฟชั่นที่อินเทรนด์มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะดัดผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงอย่างเดียวแล้วผู้ชายก็อยากดัดลอนมีกี่ประเภทแล้วใครดัดได้ใครดัดไม่ได้บ้างครับเล่านิดนึง
คือแต่ละทรงที่เราจะดัดเนี่ยนะคะเราจะต้องดูสภาพเส้นผมแล้วซอยผมแล้วเนี่ยต้องการความหยิกแบบไหนเราก็จะดัดแบบนั้นให้
ครับ ครับ ถ้าเกิดหยิกมากก็ต้องใช้การดัดพิเศษอีก
เราจะต้องการดัดหยิกมากๆเนี่ย สมมุติเราจะทำเป็นสปาเพิร์มดัดหยิกมากๆได้ไหม ดัดได้
ครับ
แต่ลอนเนี่ยจะดูนุ่มนวล
อ๋อ
ค่ะดัด air wave ก็หยิกได้ไหมหยิกได้อยู่ที่เราใช้แกนอยู่กับวิธีพันดัดนั้นจะพันให้เป็นแบบไหน
แล้วคนที่อยากจะดัดผมบางทีไม่เคยดัดมาก่อนเลยแล้วก็กลัวการดัดไม่ติดนะครับ มีไหมครับแบบบางคนบอกว่าไปดัดแล้วเสียเงินเสียทองแต่ดัดแล้วก็คลายเหมือนเดิม
กลัวดัดไม่หยิกใช่ไหม อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเดิมนั้นผมใช้แชมพูประเภทไหน แล้วกลับไปใช้แชมพูประเภทผมดัดหรือเปล่า
อ๋อผมดัดก็มีแชมพูของเขาเหรอครับ
ประเภทดัด ประเภททำสี ประเภทย้อม ดัด air wave เนี่ย
ครับ
ซึ่งจะอยู่ได้ถึง 6-8 เดือน หรือทำสปาเพิร์ม
ครับ
อยู่ได้ 6-8 เดือนเนี่ย บางคนอยู่เป็น 10 เดือน ก็ไม่คลายตัวนอกจากจะยาวลงมาใช่ไหมคะ
ครับ
เขาใช้สำหรับแชมพูผมดัด
ครับ
แต่คนที่ดัดไปนั้นไปใช้แชมพูทั่วไป ผมก็คลาย
อืมคือต้องมีแชมพูเฉพาะแล้วอย่าง hot wave กับสปา perm air wave แอร์เลยนะครับ
Air wave Air wave
ครับต่างกันยังไงครับ
ก็คือถ้าการดัดในลักษณะที่สปาเพิร์ม
ครับ
สปาเพิร์มนั่นคือเป็นการดัดยืดดัด หรือผมที่ทำการยืดมาแล้ว หรือทำ straightening มาแล้ว พวกนี้ต้องทำสปาเพิร์ม
อ๋อคือผมที่ผ่านเคมีซ้ำซ้อนมาแล้ว
ทำซ้อนมาแล้วแล้วก็
ควรจะต้องสปานิดนึง
แบบว่าซ้ำซ้อนแต่จะต้องเป็นประเภทที่ยืดมา straightening มา
ครับคือผมชอกช้ำมาเยอะ
พวกนี้จะทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากสปาเพิร์ม
แต่ถ้าผมแข็งแรง
ถ้าผมแข็งแรงเราก็ทำได้ทุกอย่างอยู่ที่เราจะตัดจัดทรงหรือเราชอบอะไรตรงไหนค่ะ
หรือว่าอยู่กับที่ช่างด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะอยู่ที่ช่าง
ว่าช่างจะจำแนกผมยังไงใช้เทคนิคอะไรที่เหมาะสม
ใช่แล้วทรงไหนควรจะดัดแบบไหนคะ
ครับอ๋อแล้วอย่างหนุ่มๆที่บอกอยากดัดแล้วแบบเหมือนเกาหลีเขาใช้ลอนแบบไหนอะครับ
เขามีรอนส่วนมาก อันนั้นก็จะทำ air wave ผู้ชายนะ จะดัดแอร์
อ๋อ
บางคนก็ดัดแค่หน้านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะแล้วบางที ถ้าบางท่านนะคะที่ผมแข็งแรงมากๆอ่ะก็ดัด hot wave ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะดูเหมือนกับ Hot Wave จะเหมาะสำหรับคนที่มีเส้นผมที่แข็งแรง
แข็งแรงดัด hot wave ค่ะ
ครับ และในวันนี้นะครับทางรายการของเราก็เลยจะจัดนำเสนอตอบสนองคุณผู้ชมเลยโดยที่จะมีแบบ
คุณน้องหนูเธอจะดัดให้คุณแอนนาลิสเป็นสไตล์หยิกไหลๆเนี่ยเป็นตอนเนี้ยในแถบเอเชียของเราเนี่ย
อืม ครับ
ชอบดัดผมที่ไหลๆไล่ๆลงมา
เป็นไล่ๆลงมา ดูเหมือนคลื่น
ค่ะเป็นลอนๆลอนๆลงมาค่ะไปพบกันเลยนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับแอนนาลิสนะคะ ซึ่งจะมาปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับทรงผม
ค่ะ
ซึ่งแอนนาก็หายหน้าไปหลายเดือนมากๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ครั้งสุดท้ายเราเจอกันผมประมาณนี้
ประมาณ ใช่ค่ะสั้นกว่านี้ค่ะแล้วก็
นะคะ เลี้ยงผมอยู่
คือตอนนี้หนูกำลัง
เลี้ยงผมอยู่
อันนากำลังเลี้ยงผมใช่ค่ะแล้วก็แค่มีความรู้สึกว่าแต่ผมอันนารวมๆดีขึ้นนะคะ
คือสุขภาพผมดีมาก
<laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าคือว่าที่อันนารู้สึกก็คือมันไม่ค่อยเป็นทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนาก็เลยอยากผมยาวแต่ว่าให้มันดูเป็นทรงกว่านี้
มันแบนใช่ไหม
ใช่
จัดรูปทรงไม่ได้
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็จะเอาความยาวไว้เท่าเดิมนี่แหละนะคะ แล้วก็เก็บทรงเล็กน้อยเพื่อให้ผมเนี่ยดูมีเชฟมากขึ้น
ค่ะ
เราจะดัด Air Wave กัน การดัดผมอันนี้คือ Air Wave เนี่ยเราจะดัดให้โคนพองมี volume จะทำให้ผมเนี่ยดูยาวขึ้น เชื่อหรือไม่
ตัดผมผมยาวอะคะ
ดัดผมทำให้ผมยาวขึ้นนะ มันจะพอง
อ๋อ
เดี๋ยวเราลองมาดูกันแต่แอนนาคะจะต้องทำสีด้วย
ค่ะ
แต่สีที่จะทำให้เนี่ยคือทำพร้อมกับการดัดไปในตัวเป็น 2 in 1 เลยนะคะ
อืม ว้าว
ดัด Air Wave ด้วยแล้วก็ทำสีไปในเวลาเดียวกันเลย เนื่องจากว่าดูแลผมมาได้ดีมากทีเดียว วันนี้เราก็จะเต็มที่กันนะคะ พร้อมกับการทำสีและก็ดัดไปในตัว
โอเค
ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาแอนนาไปสระด้วยแชมพู Use Me First กันค่ะ หลังจากที่เราสระมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเล็มกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพื่อให้ผมเนี่ยดูมีเชฟอย่างที่บอกไว้นะคะถ้าแอนนาเนี่ยดัดเลยโดยที่ไม่ตัดเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้ผมของแอนนาเนี่ย ดูไม่เป็นทรงอะค่ะ มันก็จะดูเหมือนแบบเป็นสี่เหลี่ยมเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะไล่ให้มันดูเป็นพุ่มหน่อยนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ซอยผมให้แอนนาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาเลือกโลชั่นที่ใช้ให้แล้วนะคะ ก็เลือกเป็นมอสซ่าค่ะแอนนาสำหรับผมค่อนข้างที่จะดีและผมแอนนาค่อนข้างแข็งแรงแล้วนะคะ คราวนี้เราก็เลือกที่จะใส่สี เป็นสีม่วง
สีม่วงอะคะ
ตื่นเต้นป่ะ ประกายม่วงเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะยุคใดสมัยใดนะคะผมดัดก็ยังครองใจสาวๆอยู่ทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยขึ้นอยู่กับลอนผมว่าจะสวยแล้วก็ทันสมัยอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญก็คือการเลือกใช้โลชั่นเนี่ยให้ถูกกับชนิดของเส้นผมแล้วก็การเลือกขนาดของแกนที่เราจะดัดด้วยว่าเราต้องการให้ผมดัดนั้นออกมาเป็นสไตล์ไหนแล้วก็แบบไหนค่ะ ยังมีสาวๆอีกมากมายเลยนะคะที่กลัวการดัดผมเหมือนแอนนานี่แหละก็กลัวเช่นกันเพราะว่าเหมือนแบบว่ากลัวดัดไปแล้วเนี่ยจะสั้นแล้วก็กลัวดัดไปแล้วเนี่ยจะแก่แต่จริงๆแล้วยุคนี้สมัยนี้นะคะทุกอย่างเนี่ยนวัตกรรมใหม่หมดเลยก็ทำให้ลอนผมเราเนี่ยไม่ได้ทำให้ดูแก่แต่ทำให้ดูผมของผู้หญิงเนี่ยดูมีความหวานมีความเซ็กซี่ในตัวของมันเองด้วยค่ะ เราก็ดัด Airwaves กันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าแอนนาอยู่บ้านนะคะหลังจากที่แอนนาสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแอนนาจะใช้ผ้าขนหนูเนี่ยกำๆแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เวลาซับผมจะไม่ขยี้อย่างนี้นะคะปลายผมจะฉีกขาดใช้กำๆอย่างเงี้ยลอนผมก็จะขึ้นมาแล้วก็สวยทุกครั้งเลยหลังสระ
อือฮึ ค่ะ
ปกติก็ใส่ประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะบางท่านกลัวเวลาว่าดัดผมไปแล้วกลัวจะหวีไม่ได้บ้างอะไรบ้างแบบเนี้ยคือหวีได้ใส่อาหารผมแล้วหวีนะคะตอนเปียกนะคะหลังจากนั้นแล้วก็ใส่ชายเนเชอรัลเพื่อทำให้รอนเราเป็นสปริงแล้วสวยแบบนุ่มๆนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเร่งให้แห้งเร็วจะใช้ diffuser ส่องนะคะ หลังจากที่แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นลอนชัดเจนขึ้นแอนนาตื่นเต้นน่าดูค่ะแอนนาจะใส่อาหารผิวผมทุกวัน วันไหนที่แอนนาไม่สระก็ใส่ได้นะคะแค่นี้นะทุกวันนะคะจะทำให้ลอนเราเนี่ยยิ่งเป็นสปริงแล้วก็สวย
ค่ะ
เปลี่ยนหน้าไปเลยค่ะเวลาเราได้ใส่สีลงไปในลักษณะของ
ค่ะ
2 in 1 แล้วเนี่ยมันทำให้มันมีประกายม่วงเป็นน้ำตาลม่วงนิดหน่อยไม่ถึงกับม่วงมากนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแอนนาจัดทรงเองคว่ำหน้าสิคะ ขยำ นี่แหละช่วงระหว่างวันแอนนาก็ใช้วิธีการขยำอย่างนี้แล้วก็ดูแลเองง่ายๆแบบนี้ ดีไหม
ดีค่ะ ดีมากๆเลย
สบายเลย
หลังจากที่แอนนานะคะได้เข้ามาที่เกต9นี้นะคะก็ถือว่าหลายครั้งมากๆเลยค่ะก็สุขภาพผมของแอนนาก็นับจากวันแรกที่เข้ามาเนี่ยดูไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะผมแอนนาก็ดีขึ้นมาจริงๆค่ะ แต่ว่าวันนี้บังเอิญว่านาอยากเปลี่ยนลุคก็เลยให้อาจารย์ช่วยทำผม โดยการใช้ตัวดัด Airwave อะนะคะก็เลยกลายเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากว่าจะเข้ามาที่เกต9แล้วแอนนายังได้ใช้ตามสูตรที่อาจารย์บอกนะคะแอนนาถึงได้ผมดูดีขึ้นมาจริงๆอะค่ะ
ความซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียร อดทน และอดกลั้น
ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้น
โดยเฉพาะอาชีพเสริมสวยจะประสบความสำเร็จในชีวิตเสริมสวยแน่นอนค่ะ
โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้า ศูนย์รวมนักออกแบบทรงผม
หน่อยต่อผมยาวมาเป็นเวลานานแล้วค่ะ แต่ผมยาวก็เปลี่ยนทรงแล้วก็เปลี่ยนสีได้ เลือกได้แม้แต่ขนาดของเส้นผม หน่อยจึงเลือกใหม่ทรงนี้ค่ะ Extension Dome Thailand คือการต่อผมด้วย Monofiber ไม่ใช่ผมมือสอง ผมยาวเร็วทันใจ เหมาะสำหรับบุรุษและสตรีที่มีผมสั้นและผมบาง แวะมาปรึกษาเราสิคะ เพราะที่นี่เรามีฟาร์มผม
ต่อผมด้านหน้านิดเดียว ก็ทำให้เปลี่ยนสไตล์ได้
เดี๋ยวนี้เขามีการต่อผมแบบใหม่แล้ว แล้วก็ต่อแล้วแบบต่อทีเดียวมันก็จะยาวแล้วก็สวยได้ดังใจเลยค่ะ
ล่าสุดก่อนที่จะต่อผมเป็นผมซอยสั้นมากค่ะ มันดูแทบไม่ออกเลยว่าแบบนี่แบบผมเราต่ออยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งดูแลง่ายด้วยค่ะ
จิ๊กต่อผมมา10 ปีแล้วค่ะ เขาเรียกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะต้องแต่งค่ะ
ความซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียร อดทน และอดกลั้น
ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้น
โดยเฉพาะอาชีพเสริมสวยจะประสบความสำเร็จในชีวิตเสริมสวยแน่นอนค่ะ
โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้า ศูนย์รวมนักออกแบบทรงผม
สนับสนุนโดย The Organic Argan Oil ฟื้นฟูสุขภาพเส้นผมให้แข็งแรง นุ่มนวลเป็นประกายเงางาม
ชอบการดัดของคุณแอนนาลิสมากเลยครับคือดูมันไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ดูเซ็กซี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูมันนุ่มนวลนะครับ
ดัด Airwave นะคะ เป็นสี
ครับ
Purple แล้วก็ 2 in 1
มันก็เลยดูนุ่มนวล
นุ่มนวล
ดู smooth นะครับ
Airwave เนี่ยดัดแล้วผมจะนุ่มมีความสุขมากเลยจ้ะ ค่ะ
อ๋อ ครับ นี่ก็เป็นนางแบบอีกหนึ่งคนนะครับที่บอกได้เลยว่าต้องขายความเซ็กซี่
ค่ะ
แล้วผู้หญิงเซ็กซี่เนี่ยมันจะมาคู่กับผมดัดนะครับ
แต่ผู้หญิงที่ดัดผมเนี่ยดูเซ็กซี่นะ
ใช่
แล้วให้มีสีด้วยนะ
ทำไมอะครับทำไมเซ็กซี่ต้องผมหยิกผมดัด
เซ็กซี่และสวย ก็ผมการผมเป็นรอนแต่ต้องรอนที่สวยงามก็จะดูเซ็กซี่ แล้วก็มีสีด้วยก็มีเสน่ห์นะคะ
ครับ
ทั้งเซ็กซี่และมีเสน่ห์กันไปพบกับของอาจารย์หน่อยดีกว่า
อืม
ไปดูซิว่าผมยาวตรงๆก่อนทำแล้วสวยแค่ไหน
ครับ ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพียวนะคะ เป็นผู้ชมทางบ้านค่ะ ก็ดูทีวีนะคะ ติดตามรายการนี้นะคะ ก็เห็นว่านางแบบเนี่ยดัดผมออกมาแล้วสวย ดัดหยิกออกมาแล้วก็ไม่แก่ด้วย ก็เลยอยากมาปรึกษาอาจารย์หน่อยดูค่ะว่าจะเป็นยังไง
ค่ะสวัสดีค่ะน้องเพียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์หน่อยสวัสดีค่ะ
โอ้โห สาวผมยาวทางบ้าน
ค่ะ
เป็นทรงผมที่เจอเยอะที่สุดในบรรดาสาวๆยุคนี้นะคะ คือรักผมยาว แล้วก็แบบว่าไม่ยอมตัดทรง เพราะว่าเสียดายความยาวหรือไงคะ
เสียดายความยาวของมันนะคะ แล้วก็กลัวว่าแบบจะเสีย ค่ะ
แต่วันนี้อยากจะดัดผมจำเป็นมากเลยนะคะ ที่เราต้องตัดให้เข้ารูปก่อนที่จะดัด
ได้เลยค่ะ
นะคะ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งเนี่ยผมน้องเพียวเป็นผมที่แบบว่า ค่อนข้างจะแบบว่ารีบตรงแบนจัดทรงยากแล้วแบบว่าสมมุติเราทำไปมันก็จะไม่ค่อยอยู่ตัวเสียเวลามากนะคะและที่สำคัญผมมันจะแห้งปลายแบบนี้
ใช่
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรารักผมยาวเหมือนกัน เราไม่หักหลังกันไม่ตัดผมสั้นค่ะ แต่จะซอยให้น้องเพียวดูเข้ารูปแล้วก็ดูเก๋ดูทันสมัยค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะไปสระผมกันก่อนด้วยแชมพู Use Me First ค่ะ ค่ะ น้องเพียวก็มีจุก2จุกแล้ว แก้ให้น้องเพียวตื่นเต้นเป็นอย่างนั้นแหละ จริงๆเป็นเทคนิคการ layer ผมนะคะ สำหรับด้านหน้า ไม่สั้นเห็นไหมคะ ค่ะ แล้วด้านหลังนะคะ ผมน้องเพียวเนี่ยค่อนข้างจะแห้งปลาย นะคะ ต้องกับเส้นผมด้วย ดูสิ
อืมมากเลยค่ะ
ปลายผม นวดครีมเนี่ยก็ต้องให้ซึมลึกไปถึง เส้นผมของตรงปลายด้วยนะคะ แล้วการดัดผมของน้องเพียวเนี่ยหลังจากที่ดัดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจัดแชมพูให้เข้ากับเส้นผมด้วย เวลาที่เราดัดผมเนี่ยบางครั้งเราไปใช้แชมพูไม่ได้ดูนะคะ มันเป็นพวก straightening แชมพูทำให้ผมตรงดิ่ง ค่ะ หน่อยก็จะเริ่มต้นการดัดด้วย Air Wave ให้กับน้องเพียวแล้วนะคะ หน่อยก็จะใช้เป็น Green Light Mossa นะคะ ในการดัดผมค่ะ เพราะว่าการดัดผมด้วย Air Wave เนี่ยจะต้องใช้ Perm Lotion นะคะที่อ่อนโยนเท่านั้นค่ะ ถึงจะมีประสิทธิภาพที่สมบูรณ์ ลอนผมจะออกมาได้ดังใจค่ะ ก่อนที่จะใส่ Perm Lotion นะคะ หน่อยก็จะฉีดเป็น Liquid Pack ให้ทั่ว น้องเพียวเห็นไหม บำรุงทุกขั้นตอน มันถึงเรียกว่า 3 in 1 ค่ะเราก็จะค่อยๆหยอด มอสซ่าโลชั่นนะคะเข้าไปในที่เส้นผมค่ะ แล้วทิ้งไว้สักครู่นะคะ จากนั้นนะคะหน่อยก็จะนำไปอบด้วยเครื่อง Airwave ค่ะ และตอนนี้เราทำการเป่าผมเรียบร้อยแล้วแค่เป่าธรรมดาน้องเพียวดูมันเป็นทรงแล้วไม่ได้เซ็ตไม่ได้อะไรเลยนะคะเป็นสไตล์ที่แบบเวลาเราไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำงานก็สามารถที่จะแบบสระแล้วปล่อยแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ตอนนี้จะเริ่มต้นการทำ dip dye แล้วค่ะ dip dye ของน้องเพียวนะคะหน่อยก็จะใช้ Green Light Comata Blue เฉพาะช่วงปลายเท่านั้นค่ะ หลังดัดก็ทำได้นะคะไม่ต้องกลัวว่าผมจะเสียค่ะสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต้องทำแบบถูกวิธีค่ะ แอบ dip dye แล้วนะคะแต่ยังเห็นไม่ชัดค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนแห้งกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องเพียวต้องใส่อาหาร ผมก่อนนะคะใส่ตอนเปียก แล้วก็เดี๋ยวเราจับลอนด้วยเอ็มเพรสเซ่ค่ะ ค่ะจากนั้นก็หวีให้ทั่วนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่หน่อยจะใช้ diffuser 2นะคะ
โอ้ยเป็นลอนสวยจังเลยค่ะต้องใส่อะไรอีกไหมคะเนี่ย
ต้องใส่อีกนิดนึงนะคะจะใส่เป็น linseed oil ค่ะ ไม่กี่หยดเองนะคะ2หยด2ปั๊มแล้วก็ใส่ไปที่เส้นผมของเราความร้อนเนี่ยในมือพี่เพียวจะทำให้ผมเนี่ยเป็นลอน
หอม
มากยิ่งขึ้นสำหรับคุณสาวๆนะคะที่รักผมยาวอย่าแบบว่าปล่อยผมนิ่งๆธรรมดาเราสามารถเล่นกับผมได้หลายแบบหลายทรงนะคะและผมไม่เสียด้วยค่ะ
แล้วหลังจากที่เพียวได้มาปรึกษากับอาจารย์หน่อยนะคะอาจารย์หน่อยก็ได้ตัดซอยนะคะแล้วก็ทำดิบไดผมนะคะที่คนเขาฮิตกันนะคะ ก็คือทำสีสองสีอะค่ะข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นสีเข้มนะคะส่วนข้างในก็จะเป็นสีบลอนด์ค่ะ dip dye สีบลอนด์แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์หน่อยมากเลยนะคะที่ทำให้เพียวในวันนี้นะคะได้ผมสวยใสแบบตุ๊กตานะคะเกิดมาไม่เคยทำผมแบบรอนสวยขนาดนี้แล้วก็ไม่แก่ด้วยค่ะ
โอ้โหเห็นนางแบบแล้วดูเหมือนกับ
ก่อนดัดสวยแค่ไหน
ดูจืดนะครับดูแบบเป็นผู้หญิงแบบจืดๆนิดนึงดูไม่ค่อยมีสีสันอะไรแต่เวลาดัดปุ๊บแล้วยิ่งทำ
ค่ะ ค่ะ
dip dye เนี่ย
ค่ะ
ดูเหมือนกับ มีเหมือนดอกไม้ที่ผลิบาน
มี ผ่อง
ครับดูเปล่งประกาย
ใส ดูสวย
ครับดูดีครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดัดผมเนี่ยนะคะสำคัญที่สุดช่างผมเนี่ยน้ำยาข้างกล่องเขาจะเขียนไว้ว่าดัด30นาที
ครับ
บางคนทิ้งไว้3ชั่วโมงบางคนทิ้งไว้2ชั่วโมง
อ้าวแล้วมันจะผมเสียไหมครับ
ก็ไม่ต้องบอกออกมานะคะบวมใช่เกล็ดของผมเนี่ยบวมออกมาฟูฟุ้งเลย
ครับแล้วมันก็ขาด
แล้วก็ขาดแล้วก็บอกว่าดัดผมไม่ดีผมหยิกผมดัดเนี่ยจะต้องใส่ประเภทที่สไตลิ่งที่ใส่แล้วทำให้ผมเนี่ยเป็นรอนแล้วนุ่ม
อื
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาเปลี่ยนลุคติดต่ออาจารย์แม่ได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะที่โรงเรียนของเรานะคะพหลโยธิน 30/1 ค่ะ 025139749 ถึง 52 นะคะ แล้วติดต่อที่บริษัทนะคะ 029396117 ถึง 8 และ 029396464 ถึง 5 ค่ะ
ครับอาจารย์แม่ครับหลายคนก็ถามมานะครับว่าแล้วโรงเรียนบริษัทมันต่างกันยังไงครับระหว่างสองที่นี้
อ๋อบริษัทนี้ก็จะเป็นการบริการสำหรับช่างผม
ครับ
ที่ต้องการจะมาเรียนรู้ นะคะ เรื่องการดัดการทำสีทุกอย่างก็ติดต่อที่บริษัท
ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเคมี
เคมีค่ะ
นะครับส่วนโรงเรียนก็
ทางโรงเรียนนี้ก็ให้ความสวยความงามทุกอย่างและสอนด้วยค่ะ
ฝึกสอน ครับก็สมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามนะครับบริเวณโรงเรียนนี่อาจารย์หน่อยจะดูแลครับอยู่ด้านหลังนะครับซอยพหลโยธิน 30/1 ส่วนบริษัทก็อยู่ตรงกันข้ามกันเลยครับใกล้ๆกันส่วนตึกด้านหน้านะครับเห็นเด่นเป็นตระหง่านเลยริมถนนพหลโยธิน 30/1 อาจารย์หนูแล้วก็ทีมงานมืออาชีพครับใครอยากจะเปลี่ยนลุคนะครับปรับปรุงแปลงโฉมแล้วก็ติดต่อจองคิวกันก่อนครับที่เบอร์หน้าจอนี้เลย 025137711 025137719 และ 025131719 นะครับหรือว่าจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ www.ketkla.com ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องพบกันใหม่สัปดาห์หน้าผมและอาจารย์กัลยาลาไปก่อนสวัสดีครับ
Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำ